ละอองมณีครับ หลายคนลุ้นกันอยู่นะฮะ
เดี๋ยวก็ลุ้นนะคะ
ทั้งสองรางวัลเลย
เอาเป็นว่าเราไปดูผู้เข้าชิงสำหรับรางวัลดารานำชายดีเด่นกันเลยค่ะ
โลมพัชตะนามปานเรื่องหยกลายเมฆ ธีรเดชวงศ์บัวพันธ์เรื่องสูตรเสน่หา ทฤษฎีสหวงศ์เรื่องผู้ใหญ่ลีกับนางมา ภูทเนศหงมานพเรื่องชิงชัง ธีรพัฒน์สัจกุลเรื่องเมียหลวง
ดาราฝ่ายชายกันไปแล้วนะครับมาที่ฝ่ายหญิงบ้างดีกว่านะฮะรางวัลดารานำหญิงดีเด่นมีผู้เข้าชิงกันต่อไปนี้ครับ
ค่ะ
ณัฐพรเตมีรักษ์เรื่องดงผู้ดี ธัญญาเรศเองตระกูลเรื่องสาบภูษา แอนทองประสมเรื่องสูตรเสน่หา โสภิตนภาชุ่มธานีเรื่องชิงชัง พัชราภาชัยเชื้อเรื่องแจ๋วใจร้ายกับคุณชายเทวดา
กินกันไม่ลงเลยนะคะแต่ละคนแต่ว่ารางวัลก็ออกมาแล้วนะคะคุณชมพู่เชิญค่ะ
ค่ะดาเอ่อรางวัลดารานำหญิงดีเด่นนะคะ จากสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามค่ะ ละครเรื่องสูตรเสน่หาค่ะ แอนทองประสมค่ะ
แอนทองประสมเรื่องสูตรเสน่หาจากละครไทยสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม
ฉันก็มีเพื่อนคนเดียวก็คือครูกุ๊กก็ต้องทนุถนอมครูกุ๊กหน่อย
เป็นแบบไหน
คุณแอนทองประสมค่ะ
นี่ก็เช่นกันนะฮะกวาดมาหลายเวทีแล้วนะครับนี่คืออีกหนึ่งรางวัลนะครับ
เล่นเรื่องนี้ได้น่ารักมากนะคะแล้วเล่นแต่ละเรื่องนี้ก็พลิกบทบาทไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวเชิญกล่าวความรู้สึกสักเล็กน้อยครับ
ค่ะก็ขอบคุณคณะกรรมการนะคะที่ให้โอกาสแอนได้มายืนบนเวทีนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณช่องสามที่ให้งานดีๆกับแอนมาเสมอนะคะขอบคุณพี่แอลที่เคี่ยวเข็นแอนแล้วก็พี่ดาไทยรัฐที่หยิบยื่นบทนี้ให้แอนนะคะแล้วก็ขอบคุณเคนเหมือนเดิมนะคะก็ partner ที่ดีของแอนแล้วก็ทีมงานทุกๆคนด้วยนะคะแล้วก็นักแสดงทุกๆคนด้วยนะคะคือนอกเหนือจากละครดีๆที่เราได้เล่นเรามีความสุขระหว่างที่เราถ่ายทำแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ซึ่งมันทำให้เราไม่สามไม่ไม่ลืมไม่ลืมความรู้สึกดีๆเหล่านั้นก็คือรางวัลที่เอาไว้ให้เราจดจำความรู้สึกดีๆเหล่านั้นก็ขอบพระคุณมากๆค่ะที่ให้เกียรติแอนขอบคุณค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยและขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งนะคะคุณแอนทองประสมค่ะ
ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ
ชื่นใจแทนนะคะ
ยังไม่หมดครับมาถึงรางวัลที่หลาย